กดช้าจังวะ โอ้ยอะไรนักหน้าโอ้ย
<laughs> พอได้แล้ว พอได้ ให้มันตีเรื่อยๆ โอ๊ย เอ้า พี่ค่ะ เออ ปอนจูเก่งมาก
ฉลาดมาก
ปอน โอ้ย
มันเหนื่อยสิบวิเองอะ
ขอดูก่อน
อุ้ย
ฮัลโหล ได้ยินไหม
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินสถานการณ์ทางนั้นเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยฟองเหมือนมากอะ ตอนนี้ทางโดนระเบิดไปหมดเลยไปไม่ได้อะ ไม่ใช่ความผิดของแกนะ
มันไม่ใช่ความผิดเธอหรอก เอ้าไข่ผ้าไข่
อ้าว <laughs> ทีมเรเพโช ฉันแนะนำให้เธอใช้ทางหนึ่งนะ มาที่เทมเป้ให้ได้ รับทราบแล้ว
ตอบตอบ
อุ้ยพวกเราโคตรเท่อะ
เออ
อุ้ยจะเท่ไหมคะ
เพิ่งออกมาจากโรงเรียนมัธยมเลย
<laughs>
เราจะใช้วิชารอดอทั้งหมดที่เรียนมา
เออ
เออ
หกปี
อุ้ยสวยอ่ะ
ผูกเงื่อนผูกอะไร
ในการเอาตัวรอด
เออ อุ้ยสวยอ่ะ
โอ้ยขอบคุณนะกัน
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ เราต้องมาลงไปทางนี้เหรอ
ที่ชมฉัน
ตั้งแคมป์ค่ะ
อุ้ยเต็นท์ใครเนี่ย อ๋อคนนี้เหรอเจ้าของเต็นท์
เออ ตายไปแล้วค่ะ
อ้าว เริ่มยิงกันแล้วเหรอคะ ยังวิชารอดออยู่เลย
อันนี้ที่เห็นใน trailer นี่นะ
มีเทรลเลอร์ด่านนี้ด้วย
โอ้เขาจำไม่ได้แล้วอะ
กดกดกด
เราต้องไปทางไหนอ่ะ เราจะทางนี้นะคะ
Lurker Lurker ขวาตรงนี้เลย
เอ๊ะ
ตรงนี้มีของไหมอ่ะ แล้วมันขึ้นไปข้างบนได้ไหมอ่ะปอน
เอาไหนอะ
อุ้ยนี่ lurker ระวังนะ
ไหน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  เออ
ตรงนี้มาได้ไหม เขาขอมาได้นะ
ไม่ให้
อ๋อ มันให้เราเลือกไปสองทางเหรอ ใช่ปะ
เอาจริงเหรอ อ๋อไม่นี่ตรงนี้
ไม่ใช่มันต้องไปทาง
อ้าว
มันเก็บของ
โน้น
อ๋อ ทางนู้นเก็บของ อ้าว ฉันก็ไม่รู้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปค่ะ สปีดรัน เฮ้ย อะไรวะ
อุ๊ยขอโทษ
ลูกเก้าแล้วน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่อีคุกกิ่งนี่ยิงเองแต่ว่าบอกให้ลูกเก้าลูกเก้า
นั่น <laughs> รีบ รีบโทษคนอื่นก่อน
<laughs> ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉัน
รีบเนียนอะแบบว่าเออ
เออ
ลูกเก้า
มันแบบค่ะแบบใครตดวะอะไรอย่างเงี้ย รีบพูดก่อนอะ
เออ ระวังสิระวังสิ ใครยิงอ่ะไม่ดูเลยว้ายควัน
โอ้ยนี่ไง
เออ
ตดใครเนี่ย
มีผี <laughs> แล้วเหมือนตดจริงอะ
มันเป็นสีเขียวด้วยอ่ะ
เออ ใครตดวะอ๋อบูมาแล้วค่ะ อ๋อไม่ใช่จังเกิลนอต
อะไรมึง
จังเกิลนอต จังเกิลนอต ตัวใหม่ โดนปอนคือดีมากอะ นางโดนวางเอาไว้ ฉันยังยิงไปข้างหลังเลยเมื่อกี้
<laughs> เปลี่ยนปืนบ้าง
มีเนอร์เกอร์ป่ะ มันดังเว้ย มันดังเว้ย แล้วถ้าเรายิงอันนี้จะระเบิดไหมอะฟอง เนี่ย
ระเบิดค่ะ
ระเบิดใช่ปะ
จะไม่รู้จะไม่รู้จะไม่รู้
ยิงให้หมดเลยละกัน แล้วคือ แล้วคือโดนปอนขึ้นเร็วกว่าเขาอีกอะ
เออเลื่อย
มีของอะไรให้ฉันเก็บบ้าง อุ้ยเขากลัวยิงโดนระเบิดมากเลยอะ
เออไม่เป็นไรเพราะเมื่อกี้ alert ไปแล้วมันไม่น่าจะ
เอาตรงนั้นมีกระสุนนะ
alert อีกแล้ว
ขอไปเอากระสุนก่อนนะ <coughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หืม
ผีเฮ้ย
ช่วยคาวบอย cowgirl ด้วยค่ะ
สวยปะโอ้ขอโทษจ้ะ ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันลูกเก้าลูกเก้า
<laughs> เนียน
หืม
มันยิงหมดเลยอีออกกิ่ง ต้องใช้ทุกอย่างให้แบบว่า
โอเค
เป็นประโยชน์นะคะ นักเรียนเข้าใจไหมคะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ฉันไม่ใช้หรอกนะ
ไปทางนี้ไม่ได้
อันนี้มันมีเสียงด้วยอะ ต้องไปทางนั้นเหรอปอน
น่าจะไปทางนี้นะคะ อุ้ยข้างหน้าอะไรแดงๆอ่ะ
แมปมันกว้างมากเลยอะ ทำไมฉันรู้สึกว่ามันจะเป็น ไอเดียที่ผิดเลยนะคะ ถ้าไปทางนั้นน่ะ
โอ้พอมียึดปะ
ฮะ อะไรเหรอ
พอมียึดระเบิดปะ
โดนยึด
ไม่มีเขาเล่นโดรน อ๋อไม่มีค่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่ได้เอามาไง
โดนยึด
ไม่เป็นไร
ผีเยอะมากเลย
โอ้
มันมาแน่มันมาแน่ ตลกนะพวกเรา
โอ้ย อืม เอาตดไปค่ะทุกคน
คุณจ้า
ตดของฉัน
คุณค่ะตด
โอ้ยอีผีตดของจริงอันนี้
โอ้ยอันนี้ตดเขียวแล้ว
โอ้ยอีผีอะไรนักหนา
โอ้ยอีผีเอ้ย
อุ้ย
โอ้
ขอโทษจ้าขอโทษจ้า
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ก็คืออะไรจะตายแล้วนะคะ
คู่กันกันคิวฟอง
อ้าวตายแล้วเขาเขาคิวผิดคน <laughs> ไม่ คือคือชินไงว่าโฟเป็นอีลูอีสอะก็เลยฮิว
ฉันติด อาจารย์ร้อนดอขอบคุณจ้า
แล้วขอฮิวให้อาจารย์กิ่ง
ขอบคุณนะนักศึกษา
ไม่เป็นไรจ้าพออาจารย์กิ่งจะได้ให้เกรดสี่ไง
<laughs> วิชา
ติดศูนย์แน่เธอน่ะ
เอาปอขอโทษจ้า
ไม่เป็นไร
เอาตดไปค่ะ
เออ เราอยู่ในตดก่อนนะ
โอ้ยให้มาแต่พื้นนั่นเลย
<laughs> เอานี้ก็ได้ เอาปอนเอาไหม
ไม่กับเราเลย ยิงปะบอกไม่เอาจ้าเขาเขาเขาเพิ่งได้ปืนมาเมื่อกี้
อ๋อ แล้วปอนได้เป็นปืนลูกซองดูดิ
<laughs> มันไม่ไหวแล้วด่านเดี๋ยวมันต้องเล่นอย่างนี้
เออ
เออ
จริงกูมาโมแต่เล็งหัวกูตายพอดี
ผีปืนโคตรเบาเลยอะ It's a hard knock life for us. ปั๊บวาย วางไว้ตรงนี้ก่อน
หมอท่าเนี่ยนะเอามาทำไม
<laughs> เอาจริงว่าแทบไม่ได้กดมอท่าเลยอะ
อืม
โอ้กูวิ่งทางแมพ
<laughs> อุ้ย โอ้มันร้องแบบ
น้องแบบมึงไม่หลงกลกู
<laughs> ฉันอุตส่าห์แอบ อ่ะอืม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 ยิงยังไงอะ ลืมวิธียิงค่ะอาจารย์
น่ะใครอยู่ข้างหลัง
<laughs> อาจารย์ไม่ได้จับปืนมาแปดปี
<laughs> ลืมค่ะ
<laughs>
โทษที
กดเลยนะทุกคน
เอาเลยจ้า
ตอนนี้เรา speedrun
แล้วเราเราเรากดเลยไหมข้างบน
เอาเลยกันกดเลย
โอเค
แล้วกูจะจ้องตรงนี้แหละดูมันจะ spawn ไหม
ค่ะ
<laughs> ดูดิ
เอาฉันปิดประตูขังตัวเองทำไม
จ้องเลย ฉันจ้องเลย คือมันจะเกิดต่อหน้าไหม
<laughs> ไม่กูจ้องว่ามันจะเดินหนีไหมเอาดิ
เออ อ่ะ วิ่งหมดอีกอ่ะ
อย่าหมอให้มันมากเถอะขอร้อง <laughs> หรือกูกูรีบดูตรงข้างหน้าก่อน <laughs>
<laughs> เออเออใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่เจอละ
โอ้ยอะไรนักหนา
โอ้ยใครขึ้นมาจากนรกกันแบ็กมิดเวล โอ้ขอบคุณจ้า
<laughs> มันมาจาก
นี่นอนไปซะ
โอ้ยใครลมตดใส่ฉัน
แล้วฟองคือแบบยิงมั่นอะไม่
<laughs>
เราโดนลมตดอะ
แต่ปืนมั่นทุกคนเขาเจอแล้วเขาเจอแล้ว
หรือเปล่า โอเคเขาก็เจอแล้วเหมือนกัน
เกมไวทุกคนเกมไวเกมไว
เกมไวเกมนี้เกมไว
เก่งมากปอน อ๋อเออโอ้ย
ฟองยิงฟองยิง
ระวังใกล้ มาใกล้ฉันนะ
บูบูไม่ใช่บูจากคุณน็อต
ยิงสามร้อยหกสิบทิศเลยฉัน
อะไรอะโดน
สี่โอ้ยโอ้ยตกใจ
อะไรอะ
โอ้ยพีแล้ว <laughs> แล้วยิงฟองอะเมื่อกี้
<laughs> หนูเองค่ะถึงแม้ว่าจะชุดเหมือนซอมบี้
ห้าอีกอันหนึ่งค่ะ
อ่ะอ่านแล้วอันสุดท้ายแล้ว
ของจริง แล้ววิ่งทำไมวิ่งฉันมันหมดตลอดเวลาเลยวะงง
นั้นเปล่าวะเหมือนเห็นแดง
โอ้ ไหนพรอพานมันอยู่ไหน เออฉัน <laughs> ฉันวิ่งตัดหน้าของปอน
ใช่
ตรงไหน เปิดเผยตัวตนออกมา
เออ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 กูยิงตัวแตกวะละ
เปิดเผยตัวตนของแก อ๋อ นั่นไง ฟอง
อุ้ย
ฟองฝากด้วยนะ
ไหนคะ
อยู่ตรงนั้นน่ะ
โอโอเค
โอเค ฟอง
จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าอีหยิบ
นางหยิบ
ขวา
ยิงฟองเลย เออนี่เอา
<laughs> ยิงยิงไม่สน
โอ้ยโอ้ยอีพีโดนเต็มเต็มเลย
ไม่อยู่ตรงไหนเพื่อนๆข้างบนเหรอ
ใช่ อยู่ข้างบน
ใช่ยิงงี้ด้วยโอ๊ยไม่ใช่
โอ้ยฟองก็ก็อ๋อสวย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 อ๋อ
แล้วมันระเบิดเลยสวยสวยตรงตรงตรง
วิ่งหนีระเบิดอยู่อ่ะแล้วกันสวยสวยสวย
ไม่เมื่อกี้โดนมันช็อตให้พอดีไง
ตายแล้วจะ
แล้ววิ่งหนีไปดีมาสคอตเลย
เออ
โอ้ยอะไรนักหนาฟองยิงนะฟองยิงนะฟองยิงนะ
โอ๊ย โอเคนะอย่ามาอย่ามายุ่ง
อย่ามาเสแสร้งโอ้ยอีผีเอาล่วงอีกเอา
อย่ามาเสแสร้งเสแสร้ง
ฉันหนีพี่สาวแล้วค่ะกิ๊กกี้ฉันอยู่ข้างในอยู่
อย่ายิงฉันอย่ายิงฉันฉันยังเป็นคนอยู่
ฉันยังเป็นคนอยู่แล้วมันมา
มาทำไม ใครมันกรีด
อ้าว
ตบกูทำไม
ที่ไหนมันกรีดอยู่ตรงไหนอีกวะ
อยู่ตรงนู่นเลยอ่ะเอานี่นี่
นางกรีดนางเก่ง
เห็นที่ฉันเออสวยมากเอ้ากูยิงเอง
โอ้ยเล่นจริงเจ็บจริง
ดูหลังให้หน่อยนะคะ อืมปัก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 
<laughs> โอ้ยเราชนะอ่ะในที่สุด
อี
ทุกคนมาเร็วทุกคนมาเร็ว
มันต้อง speedrun จริง
ตรงไหนอะบอล
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นปะ
ๆตรงนี้ตรงนี้หน้าโกดังหน้าโกดัง
โอเคโอเค โอเคเขากำลังไป
เปิดเปิดยี่เปิด
ไอ้กูก็ไปเถอะกูไหว้แหละ
เออเขาได้แล้ว Close the gate
โอ้กระสุนหมดพอดีเหลือห้านัดค่ะ
สวยมากบอล
โอ้
สวยมากทุกคน
Classic Battle Rifle
แต่นี้คือจะสนุกมากทุกคน
แล้ว แล้วรอบนี้ฉันเล่นเอาฮาคือเปิด first person ทั้งเกมเลยแต่รอดค่ะฮะ
เออ งงค่ะเราต้อง speedrun จริงๆแบบไอเนี่ย
ขอได้ไหม
ตอนแรกอะต้องรีบไปเอาข้างหน้าเลยอะ
เอาเลยเอาเลย เออเนอะเนอะแบบก่อนที่มันจะมา
โอ้ย
อะไรวะ
ถกแขนเสื้อเล่นแล้วนะ
<laughs>
<laughs>
อุ๊ยอะไรอ่ะทำไมเป็นแสงแสงอ่ะเออกระสไลด์เข้ามาฮะ
อุ้ย
ให้ซ่อม electric panel
อะไรยะซ้อมอะไรเยอะแยะ
เออซ่อมไม่ไหวแล้วค่ะ Go back to the door ตรงไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ตรงนี้เดี๋ยวเคลียร์ให้หมดก่อน
โอเคอย่ามาอย่ามาได้แล้วพอแล้ว โอ้สวยมาก
โอ้
แล้วเราไปตรงนี้ได้ไหมอ๋อไปตรงนี้ก็ได้
อุ้ยระวังกัน
อีเดออีเบอร์
ระวังนะทุกคน
โอ้ยมันมากันเต็มเลยอะ
มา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 
ถ้าเราถ้าเราไปตรงนั้นมันจะจบเลยยัง เอาอีพีแล้วยิ่งติดเต็มเต็มเลย
เออ
เย้
ยิงไปด้วย
ขอดูข้างหลังให้นะทุกคน หันหลังชนกัน เอาแล้วทุกคนหนีเขาไปตรงนู้นแล้วอะ
เดี๋ยวตรงนี้ต้องช่วยกันกดสวิตช์นะ
<gasps> เหลือเจ็ดอันค่ะโอ๊ยอะไรวะ
ได้เลย โอ้ โอ้ย
ตัวอะไรก็ไม่รู้
หัวน้องสาว ขอบคุณจ้า
เราต้องหาสวิตช์ใช่ไหมปอน
ใช่ใช่ใช่
โอ้ตายแล้วแรดแพ็ก
หนูหนู หนูจ้า
น้องหนู ผีเอ้ย
โอ้ยอ้าวแล้วเขาฆ่าได้ยังไงวะ
เกือบ <laughs> โดนโดนช่วย
สวยปอน วิ่งมาอีกแล้ว
โอ้ยพี่พี่อะ เรา
ข้าง หลังก็มา
Electric Panel เป็นยังไงอะ
มันจะเป็น
มันจะเป็นกล่องใหญ่
เออเออกล่องกล่องสวิตช์อะติดอยู่บนกำแพงอ่ะ
เราฉันกลับมาที่เดิมด้วยซ้ำ
โอ้ย ใครกรีด โอ้โอ้ไประวัง มาช่วย
ยิงมันฟอง
ยิงข้างหลังมันได้ไหม
พี่เหรอยิงโคตรยากเลยจังก็นอตอ่ะ
อืม จริงเปลืองกระสุน อะไรอีกอะ
ยิงไปเลย
โอเคครบละ
โอ้ปอนเก่งมากเขายังหาไม่เจอสักอันหนึ่ง
สวยมากปอน
Go back to the door
เขาเจออันนึงแต่คือ เปิดไปแล้วอะกดไปแล้วอะอันเจออะ ตรงไหนอะดอไหนอะอ๋ออัน
<laughs>
ดอ ไหน
โอ้เราผ่านแล้วในที่สุด อ๋อยังค่ะ ยังมีอีกอุ้ยอะไรอะเหมือนลิฟต์เลยอะ ตื่นเต้นค่ะ อันนี้สวอมสุดท้ายยัง อืม ยิงปอนไปเลย
โอ้
ด่านมันสวยนะ โอ้ยอะไรอะ
โอ้ย ใครจะยิงพวกหนู
โอ้อย่ายิงนะ
<laughs> คือแกนมันกำลังขึ้นมาเดี๋ยวตอนนี้เราต้องช่วยกันหาอีกคีคีย์การ์ด
<gasps> โอ้ my god
ตัวข้างหลัง
อะไรนักหนา
โอ้ยมันมาอะไรกันเยอะแยะขนาดนั้น
พาเพื่อนกูไปเลยจบจบ
โอ้ยอีผี แล้วเขาสตรีมไม่ได้ด้วยอ่ะ อ๋อหรือว่ามันไม่ได้เล็งเขาวะ
โอ้โอ้
ไฟนคีย์การ์ดแล้วค่ะตรงที่เราตรงที่เราเดินมามันมีไหมอ่ะปอน
อ่าต้องต้องค้นกับศพที่ใส่เสื้อสีส้มอ่ะ
ศพเสื้อสีส้มโอเคพี่เสื้อส้ม
หาไม่ทันตายนะเพราะแก๊สมันขึ้นมาเรื่อย
โอ้จริงปะ
โอ้ยผี
ๆใช่ใช่โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ปอนเก่งมาก
สวยมาก
เจอพี่เสื้อส้ม เราต้องไปแล้วค่ะ
เห็นค่ะ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
น้องสาว <laughs> ฉันยังยืนจากข้างหน้าอยู่เลย
<laughs> แล้วเมื่อกี้ฉันยังยืน stim ให้ตัวเองอยู่เลยอ่ะ เออ everybody okay
แต่เปลี่ยนปืนสักที
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ทุกคนจะต้องเป็นมาสคอตนะ
<laughs> โอเค วิ่งตามปอน
มัสคอต
อันนี้มีอะไรบ้าง
โอ้ยเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ระเบิดแรกของฉัน
อีผีมันลงระเบิดเลยนักหนาตรงนั้นน่ะ เออ
ทุกคนทุกคนพร้อมไหม <laughs> โอเคไปเลย
พร้อม เออ
อี
running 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 วิ่งตามปอนฉันวิ่งตามปอน
การมาสคอต
เออเออเออ running running
มาสคอตทุกคนไปแล้ว
เออ รอดแล้ว
ครบไหม ครบไหมสามคนมาสี่คนนี้พี่
<laughs> ครบจ้า แต่ว่าขาขาดไปแล้วข้างหนึ่งค่ะ ครบจ้า
คานกันมาอยู่
เออ อีซอมบี้ก็มาไม่หยุดเลยว่าอะไรวะ
โอ้
โอ้ยพี่กะพี่กะพี่กะ
อุ้ยขอบคุณจ้า
เราต้องไปทางไหนอะโอ๊ยเราต้องไปทางนั้นเหรอ
โอ้ยเต็มหน้าเลย
มาทางนี้นะมาทางนี้นะ
โอ้ขอบคุณจ้ากลับมาทางนี้ด้านหลัง
โอเค โอเคจ้าอืมอืมหยุดสักทีได้ไหม
เนี่ยมาไม่หยุดเลย
Infector หยุดสักทีใช่ไหมฉันต้องไปทางไหนอะ
ตายไปแล้วเหรอ
โอ๊ย
<laughs>
<laughs> แต่ละอัน อุ้ยทำไมด่านสวยจัง
ปืนดีๆ โอ้หัวชื่นชมค่ะ
เอออีพีอันนี้คือ swarm เหรอปอน
ห้าสิบห้าวิ
ใช่ใช่ใช่
swarm ตรงนี้ ไปได้ยังไง
ตลกละแบบนี้
ไม่ผ่านแน่เลยอ่ะ
ผ่านผ่านผ่านทุกคน
เราต้องผ่าน เราต้องผ่าน
ข้างหลังมี
ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ โอเค
เดี๋ยวด้วย
แล้วเพลงคือแบบตึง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 
<laughs> แล้วเวลาให้กูโคตรหน่อย
โอ้ แล้วคือพอ คือพอมันในเนี่ยมันในนี่เลยอ่ะ
ห้าสิบห้าวิอะ
ใช่ใช่
พอมันถึงปุ๊บมันมันนับเลยอ่ะ
ชินกันวางตรงไหนได้อะ
มามามาข้างบนเลย
อ๋อโอเค
โอเค มีอะไรอีกบ้าง หมดแล้ว
เก็บวิ่งก่อนค่ะ หมดแล้ว
หมดแล้ว เริ่มแล้ว
ตลกแล้ว สิ่งนี้คืออะไร
East side ทางไหนคะ ฉันไม่รู้ east north ออกตรงนั้น โอเค
<laughs> ขอเข็มทิศนะคะ
เออ
งง
ก็บอกสิ left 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 right อ่ะ
โอ
เออเออแล้วดูทุกคน
้
<laughs> ทุกคนยืนไปเอาเอากิ่งกันแล้วหมดทุกคน
อืม ออ น้องออก้า <laughs>
อ๋อเอากิ่งยิงยิงทุกคนทุกคนจับปืนมัน
เออ
ปืน
ออแกรสช่วยด้วย อีผีแล้วขึ้นแบบมันใหญ่มากแล้วเขาแหลกเลยอ่ะ
แล้วเขายิงไม่ถูกเลยตอนเนี้ยมันแย่ใหญ่มากกูต้อง
จริงใหญ่จริง
จริงแบบใหญ่มากอ่ะ
โฟกัสตรงไหนอะ
เอาอะไรอ่ะ เทอร์ไมต์
ทำไม
ให้ไฟเทอร์ไมต์จะปอนคืออะไร
อ๋อแป๊บนึงนะ
ไอ้ไว้เจอไว้เดี๋ยวเจอไว้คืออะไรนะ
เออ แล้วคืออีตัวเขามันบอกว่า
มันคือแล้ว
anyone อันนี้เทอร์ไมต์หรือเปล่า
มันขึ้นมา
โอ้นั่นไงเทอร์ไมต์อยู่ตรงนั้น ปอนเก่งมาก
สวยมาก
ตะบอมมาปะ
เหมือนจะไม่นะ
โอเคโอเค
เทอร์ไมต์คืออะไรอ่ะปอน
ข้างหลัง
มันเป็นระเบิดทุกคนปกป้องคนนะ
โอเค ปกป้องฉัน
ได้เลย ปกป้องบอลบอลอยู่ไหน
เอ๊ะ ทำไมฉันได้ยินเสียง Open Container อ๋อระเบิดตรงนั้น
บอลไม่กลับมา
สวอมมาแล้ว โอ้ my god แล้วคือแบบมันใหญ่เขาแหลกเลยอะตอนเนี้ย
แต่เขาไม่แหลกแต่เขาจะยิงเพื่อนแล้วนะตอนเนี้ย <laughs> กูต้องโฟกัสอะไรอะ
โอ้ยอยู่ยิงไฟอีกอะคนดูแหลกแน่เลยอะมันมาแล้วทุกคน
อะไรนะคนดูเราก็แหลกเหมือนกัน
อืม
เราแหลกไปด้วยกันอู้ขอบคุณจ้า
โอ
ขอบคุณจ้า
้
ทุกคนทุกคนมากับเขาเลย
โอเค ไฟ explosive อ๋อ อยู่คนละอัน ต้องต้อง interact คนละที่ใช่ไหมปอน
ใช่ใช่ใช่
โอเค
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 เอาอะไรกันตรงนั้น
เอาขึ้นไปสิ อ๋อ อยู่ข้างหลัง
ทุกคนรีบขึ้นนะมันมาแล้วนะ
เอาไปยังไงอะ <laughs> ไปยังไงอะ
ทุกคนกลับก่อนก็ได้
มันมาแล้วทุกคน
เร็ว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 
อย่าอย่าทำน้องฉันข้างบนฉันเอง
เร็วเร็ว โอ้ยฉันไม่มีทางหนีแล้ว นอกจากแอบตรงนี้ อ่ะ อืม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 
ร้อยค่ะ
<laughs> ช่วยด้วย โอเค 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 เขาออกมาได้แล้วทุกคน
ทุกคนตบซอมบี้เอามือมาตบแล้วไม่มีปืนแล้ว
เออเออ ขอขึ้นไปด้วย
ไม่มีกระสุนค่ะ
โอ้ยหยุด กระสุนหมดแล้ว
ปากเน่าๆปากเน่า
<laughs> กระสุนหมดแล้ว
ๆกระสุนอยู่ตรงนั้นนะ อ๋ออ๋ออ๋อ
โอเคจ้ะ
ข้างหลังเลยอ่ะ
คนหยิบ
โอเค <laughs> แล้วยิงหัวฟอง
คุณจ้าคุณจ้า อย่าทำน้องฉัน
เออเออ
โอ้ยยิงหัวกัน
เออเออ เนี่ย โอ้เราชนะปะ
โอ้ยิงปอนด้วยอ่ะ มันยังสามทับหกอยู่เลยอ่ะไอ้ระเบิดอ่ะ
โอ้ใช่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 ลืมค่ะ
ใช่ใช่
ต้องไปหยิบมาเพิ่ม
<laughs> แล้วมัวมัวแต่ชนะชนะนะ อีกสามอันอีกรอบเดียวเอง
มาหยิบมามาหยิบ
โอเค โอเค เขากำลังไปนะทุกคน เร็วเร็วเร็ววิ่งเร็วเร็วอี hater อะ วิ่งไม่ทันแล้วว่าทำไงดีอะทุกคนเขาขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรออันใหม่รออันใหม่
โอเค โอเค
เหลืออีกอันเดียวเอง
เอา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 
โอ้โอ้ขอโทษจ้าขอบคุณจ้า
มันบั๊กอะ
ป่าป่าเขาเดินเอง
โอเค เฮีย อันสุดท้าย เชื่อใจเขาได้เลยทุกคน
เข้าใจค่ะ
เขาจัดการให้ นางเอกปะ <laughs> นางเอกปะ
กูกิ้งกูกิ้งแล้วหลังชนกันแล้วกูกิ้ง
เขาจัดการให้
กูกิ้งกูกิ้งควักมีดกูกิ้งควักมีด
ได้เลยค่ะ
ติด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 
สาวฝรั่งเศส
กูกิ้งควักมีด
ฉันไม่มีลูกเสือนะ โอ๊ยโอ๊ย
<laughs> มีดพระนะ
โอ๊ยจะไม่เหลืออะไรแล้ว
โอ้ยใครใครติ
ทุกคนทุกคนทุกคนไปเร็วไปเร็ว
ไปอีแบกโซนแล้ว
ปกติจะเอาไว้ฟันพงหญ้าจะต้องเอามาฟันซอมบี้
ไหนอีแบกโซนอยู่ไหนอะอ๋ออยู่ตรงนี้
อยู่นี่ค่ะข้างหลังเลย
มีซอมบี้โอ
อุ้ย
้
โอ้ย
ผ่านแล้ว อีผีจากสิบกว่ารอบอะ
<laughs>
ในที่สุดเราก็ได้ไปเทมเป้แล้วค่ะ
ลาก่อนนะนักลูกเสือทุกคนบ๊ายบาย
ตูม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 โอ้ย
คุณครูขอล่วงหน้าไปก่อนนะจ๊ะ
<laughs> ครูภูมิใจในตัวทุนมากค่ะ
<laughs>
Get your place the summer. We gonna party tonight like no other. The best time of our lives. We getting on it and on it and.